ป่ากระตากนั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง เขาต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้อพี่น้องป้าเวลาแดดออกแล้ว มันสอดเว้ยสะพอแล้วมันจึงดำสอดได้นี่ <laughs> สบายดีตอนซาซายพี่น้องถ้าก็ออกแต่ส่วนมาเลยบึงมือจะบุญมันไปปลูกมักซิดาเนาะมักซิดาที่ว่ามาแต่ส่วนหน่อยๆนะปลูกหมดเลยพี่น้องยังเหลือแต่โตที่มันบ่ทันปงใบนะต้นนั้นยังแซมไว้ยังซ้ำไว้ที่เหลือนั่นแม่นปลูกพอดีแล้ววันนี้ปลูกไปที่ละเล็กละน้อยแล้วก็มื้อนี้แม่นมื้อเกี่ยวข้าวอีกพี่น้องมื้อนี้มื้อวันที่23แต่ว่าบรรยากาศก็แดดแดดเกี่ยวข้าว
เขาลงขาเขาลงสวย
หากะลงมาทันใดจะหายนี่
ฮักกะลงเด้นี่
หากะหายเดียวนี่
เงียบกะ
แต่ว่ากกบ่งลายลีเนาะ
คั่วป่าเด้ฮักกะแล้ว
หญ้าลายน่ะ คั่วปลาไว้พี่น้อง
คั่วป่าเฮ็ดแหง
คั่วปลาตากแห้งเมื่อวานซื้อปลามานะมื้อนี้มาเกี่ยวให้เขาให้ FC เบิ่ง
ตากเขา
มื้อก่อนเกี่ยวอยู่แต่ว่าอันนั้นเด้มันนั่นเกี่ยวบ่เข้ามื้อก่อนหั่นดึงไงดึงไง
ไปซื้อแม็กซี่
ไปซื้อเหล็กมาซีมื้อเช้านี่มาวันนี้มาเกี่ยวให้ FC เบิ่งใหม่ปีนี้มีแต่ผู้หญิงเกี่ยวข้าว
วันนี้วันที่เท่าไหร่
23
27 28พายุมาอีก
พายุมา28เนาะ
27 28
พอดีมันได้เกี่ยวต่อๆกันแล้วนี่
มันบ่อันพวกเกียวว่าทางเถิงโอ้ยมันเกียวอยู่
28ก็ให้มันมืดก่อนจึงเกี่ยว เป็นจังได๋บัวคำ
มันเกียวแห้งเกียวก็มันหลง
FC แฮงว่าปัดบัวคำมาแล้วเฮ็ดแต่ไร่แต่นาเฮ็ดแต่หัวแต่สวนเจอแต่งานหนักๆเขาว่า
คนดู
คนดู
เฮ็ดได้คันไปนอกอะไปเฮือนดีกับพี่
ไปเฮือนดีก็บ่ได้
ไปทางใดก็ยันแต่พี่ปอบ
พี่น้องฮู้บ่เป็นหยังบัวคำจึงได้มาอยู่พี่บัวคำหันเพิ่นควันอ่อนเนาะ
<laughs> มาก็
พี่ปอบเข้าแม่ก็เลยว่าบ่อยากให้อยู่บ้านก็เลยให้หนีแต่บ้านก็เลยได้มาอยู่นี่แล้วก็เฮือนดีพี่ตายเพิ่นก็ไปบ่ได้ไปแล้วบ่สบายเนี่ยก็เลยบ่เห็นบัวคำไปเฮือนดีเบิ่งดูเกี่ยวไข่แน่เดี๋ยวนี้โอ้ยยาจะเป็นกระเดียกระดอซื้อไปไทยแล้วไปหาซื้อปอเทืองมาปลูกพร้อม
เพื่อนกะมันแซงมันก็สิได้อีกแบบไล่หนึ่ง
ได้
อันตัวที่ใหญ่ๆอ่ะ คิดว่ามันแซงเนาะ
อยากกินอยู่ได้เนาะเมื่อวานนี่คืออยากหวานไปตลาดไปนั่งกินหวานนำแม่น้อมพุ่นเด้
ว่ามันแซง ขอจะพูดไล่ ตอนมันแสงกับซื้อมาเฮ็ดมาแรงอยากก็ได้ จากปลูกก็มี
มี
ปลูกแต่มันแสงกับอัน กะทิมันก็ มาอึก็มี จากปลูกเพื่อให้หมูเหือน
<laughs> ผลละเกี่ยวเขาบ่ได้ สีเกี่ยวมันก็บ่เข้าหรอ
ไม่เกี่ยวใหม่
เกี่ยวไม้หันมันบ่ได้เข้าได้แค่เข้าใจว่าเกี่ยวไม้แล้วมันสิเข้า
เกี่ยวใหม่แล้วว่าดึงขึ้นว่า
ต้องเกี่ยวไปเฮิงๆมันจึงเข้าเกี่ยวไม้หัน
ไม่ให้เกี่ยวให้กระแตดกระแตดเขาคมมันเบิด
ซื้อหันให้ เล็กซี่ได้
เออหันขึ้น ข้ามเครื่องตัดหญ้าเลย
เท่าไรเชียงกันเนี่ย
พันมีตั้งแต่1,800หา3,000ป่ายอ่ะ แต่พอมาห้ามว่าเขา3,000ป่ายแฮนยาก็บ่ใส่ลีนคือว่า บ่ได้ปนคือสิบอกมีแต่น้ำมันล้วนเลย
ใส่ไว้ได้
ใส่
ใส่พวกชอกในคน ใส่ตาสวยจัง
มันก็มีตัว1,800ก็มีว่า2,000ป้ายก็มี
เกี่ยว
บ่ครับ
FC ว่าพาแต่บ่คำเฮ็ดเวียกเอ้า <laughs> บ่คำมีหยังอยากเว้าบ่บ่คำ
อยู่ใส่เฮ็ดเวียกหั้นแหละอยู่ใส่สบายมันก็บ่ได้เด้อเนาะ
เออหั่นเด้
เฮาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮาก็เฮ็ดเวียก
เออหั่นเด้บ่คำก็เฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้อง
อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดเวียก
อยู่ไสก็เฮ็ดเวียกคือเก่า <laughs> ตอบเอาดีบ่นี่หรือตอบอีหลีนี่
อ่ะบอกอันนี้หั้นแหละ
ตอบอีหลีบ่
อยู่ไทยสิสบายมีแต่อยู่พุ่นแหละ <coughs> อยู่บ้านไกลบ่คัน
อยู่บ้านไกลบ่คัน
ที่ภาษา
อิหยัง เอออยู่พุ่น
บอลพี่ปวดท้องคนบ่เพื่อน
เขาดีเด้นี่ เขาของซุมโตก็พ่นอยู่บ่
พ้นมันน่ะนะอันนี้พ้น
แนวนี้ยังว่าไข่แน่ เบิ่งไปเกี่ยวหน้ากลางหันดึงถืนดึงถืนเอาเกี่ยวแม่บักนิ้วไปค่ะ อันนั้นแห้งขากเนาะบ่มีหอดพัวแล้วก็
เทวดากระแตกหายได้บ่มีพวกกะเก่ง
รถไทยเราก็แปลงเป็นได้
แปลงเป็นบ่
เปลี่ยนบี้เองก็
เออ
ทิพย์จื่อได้ว่าแต่กี้สมัยตั้งแต่ยังน้อยๆก็บ่น้อยปานใดแหละจนใหญ่จนเรียนฮอดห้องม.ปลายแล้วพี่น้องตอนนั้นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวนี่มีปีหนึ่งที่ว่าบงหลายหลายกบงหลายแท้หลายว่าและแต่ละกกหั้นมีแต่บงบงตัวบักใหญ่หนึ่งตุบงบ่แม่นตัวน้อยๆเดะส่ำนิ้วมือเลยนะแล้วก็มีสีดำสีเขียว สีแดง สีดำแดง สีลายแสกต่างๆนะเกี่ยวแบบว่ามันมีไหหนึ่งที่หลายหลายนาตากะนะเกี่ยวเกือบสิหมดถงเหลือประมาณไหหนึ่งหรือ2-3ไหสุดท้ายแหละบ่มีไผเกี่ยวเลย เห็นบงแล้วทิ่มทิ่มแกงเกี่ยวหันเกือบซับหัวกันย้อนนะสุดท้ายแล้วก็ได้จ้างคนมาเกี่ยวย้อนหยังย้อนว่าบงหลายหั้นนะพี่น้องพ่อแม่ลูกย้านบงหมดซุคนเลย แล้วก็หน้าตากาที่ว่าก็แถวบริเวณนี้แหละพี่น้องแต่บ่จื่อว่าไร่ใด
สำเร็จไปแล้วพี่น้องไฮ่ที่หนึ่ง เพราะว่าไฮ่นี้มันบ่ได้กว้าง มันน้อยๆหนึ่ง ก็เลยว่าเกี่ยวแล้วไว หลายคนเกี่ยวใส่กันกะไวอยู่ เพราะว่าครอบครัวทิพย์นี่ก็ถือว่าบ่ได้เป็นคนเกี่ยวช้านะพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็ถือว่าไวอยู่ บัดนี้ก็เริ่มไฮ่ต่อไป ข้าวก็สุกเป็นจุกเป็นจุกอยู่พี่น้อง เกี่ยวเอาบ่อนนั้นมันสุก ถ้าไปสุกพร้อมกัน พอดีมันก่อยเบิดแล้วนั่น
ເຖິງເຂົ້າຈະສຸກບໍ່ພ້ອມກັນ ແຕ່ວ່າກໍເລືອກກ່ຽວເອົາແຕ່ບ່ອນເຂົ້າສຸກກ່ອນ ເພາະວ່າຖ້າປ່ອຍໄວ້ແລ້ວຖ້າກ່ຽວພ້ອມກັນ ໂຕທີ່ມັນສຸກກໍຄືຊິກ່ອຍແລ້ວເວລານັ້ນ ກໍເລີຍວ່າກ່ຽວອອກເລີຍຊະ ເປັນຈຸດໆເປັນປ່ອຍໆກໍຢ່າງມັນ ດຳພ້ອມກັນ ແຕ່ວ່າບໍ່ສຸກພ້ອມກັນ <laughs> ເຂົ້າຄົນລະແນວ ຫຍິບຫັ້ນຫຍິບນີ້ມາໃສ່ກະບໍ່ພໍ
เขาบ่เห็น โอ้ย จะแม่นฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ข้าวก็สุกเป็นหม่องเป็นบ่อน แล้วก็ได้เกี่ยวบ่อนนั่นบ่อนนี้ ตอนนี้ย้ายขึ้นมาเทิงแล้วพี่น้อง มาเบิ่งตากล้า แต่สุกบ่ทันคักบ่ได้แท้ เกี่ยวข้าวสมัยก่อนมักแต่เก็ดข้าว เก็ดจนติด กินฮอดข้าวสาร สีข้าวมา โอ้ย กำผึกใส่ปาก กินจนติดเทื่องหนึ่ง มันหอม ฮะ น้ำเขาเอาไปพุ้นเด้ค่ะ อยู่เทิง
น้ำก็มันก็สิกินบ่ เด็กเกี่ยวข้าว โอ้ย ขอบคุณ
โอ้ย ฮ้อน มื้อก่อนกินแกงหน่อไม้ ป้า บักแซ่บๆ ขึ้นแต่นาแล้วก็กินแกงหน่อไม้ ผิวดำแฮง แล้วนาจึงขัดผิวกัน บ่ได้ขัดผิวโดนละ
ພີ່ນ້ອງຍັງຈື່ຄລິບຕອນດຳນາບໍ່? ຕອນໃກ້ຊິແລ້ວ ຫຼືວ່າມື້ສຸດທ້າຍນີ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນທິບໄດ້ຖ່າຍໄຮ່ນາໄຮ່ນີ້ແຫຼະ ທີ່ວ່າໄດ້ດຳຕອນນັ້ນໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ. ຕອນນີ້ກໍສຸກແລ້ວ ແຕ່ວ່າສຸກບໍ່ຄັກປານໃດພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນກໍເຫຼືອງກວ່າຜູ້ອື່ນແລ້ວຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າກ່ຽວ ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວໄປນຳ ເພື່ອວ່າຊິໄດ້ເດີນທາງ ຫຼືວ່າບໍ່ຢູ່ບ້ານເດ້ ມັນຈຶ່ງບໍ່ຍາກ.
ຍັງບໍ່ມີຮ້ານຕຳບ້ານເຮົານີ້ເນາະ.
เขาใส่ของงานหลายติ
เขาแก้วเขา 11
ข้าวหลามเด้
ตอนลงเกี่ยวข้าวหั้นแดดเคิ่งๆ แดดแท้แดดว่า บัดเกี่ยวไปเกี่ยวมาตอนใกล้สิท่ยง ฝนตกลงมาแล้วก็เลยเซา ตอนนั้นบ่ทันได้แล้วดอก ยังนิดหนึ่งสิแล้ว ก็เลยว่าทุกคนขึ้นไปก่อน แล้วทิพย์ก็ซ้ำถ่ายหน่อยหนึ่งแล้วก็แล้ว แล้วฝนตกพี่น้อง ฝนตกฮำข้าวซ้ำ แล้วหมดไฮ่นี้ก็พอดีหมดเนาะ สำหรับข้าวที่ว่าสุกพร้อมเกี่ยว ที่เหลือก็ยังสุกๆ ดิบๆ หรือว่าสุกบ่ทันคักก็จ่งไว้ก่อน
<laughs> เบิ่งสภาพพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วพอดีว่าฝนตกลงมาก็เลยว่าพากันขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ท่ยง น่าจะแม่นท่ยงกว่าๆ แล้วมั้ง <laughs> เพราะหาเกิบบ่เห็น คือสิแม่นท่ยงกว่าๆ แล้วพี่น้อง ตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวแล้ว จะพาทุกคนไปเบิ่งเขาผาดข้าวมื้อนี้ จักสิได้จักสอบ เอ้า บ่เห็นเกิบ เกิบไปไสก็ สภาพนี้มอมแมมขนาดเลยพี่น้อง หิวข้าวอย่างแรง น้องไผ่เพิ่นเอาหมากหุ่งไปตำ ฝนตกเนาะ ข้าวที่ว่าขนมามื้อวานนี้ก็เลยผาดเลยพี่น้อง ผาดรอบนี้เป็นครั้งที่ 2 เนาะ รอบก่อนนะทิพย์บ่ได้ถ่าย คือสิแม่นแม่น้องนิวถ่ายอยู่มั้ง บ่แน่ใจ สิพาทุกคนไปเบิ่งผาดข้าว แต่ว่าพอดีแล้ว พอดีผาดข้าวแล้ว ทีมงานผาดข้าว จักได้จักสอบบ่หะ ผาดแล้วก็เอาขึ้นห้างเลย ข้าวบ่อนเกี่ยวแถวคันนองมื้อวานมื้อก่อนเด้อพี่น้อง นี่ไปกับอยู่ลุ่ม ภาคทางเบิ่งนั้น บัวคำจับกระสอบข้าว ลานๆ งัวกินข้าว เดี๋ยวสิพา FC ไปเบิ่งสวนจักกะหน่อยกัน บ่ได้พาเข้ามาหลายมื้อแล้วเนาะ ผู้นี้ก็จักเพิ่นเฮ็ดหยังผู้นี้ นี่สวนของเฮา ขี้แกมยังเหลือ2สอบตอนนี้พี่น้อง ส่วน อันนี้ก็เป็นเบี้ยมะเขือที่ว่าซ้ำมือก่อนเพราะว่าเอาไปปลูกเลยแล้วมันจะเขียว ตอนนี้ มันยังหน่อยอยู่ก็เลยซ้ำไว้ก่อนโอ้ตัวนี้ยังเห็นที่หัก สงสัย ใหม่ตกใส่ได้นี่หัก บักเลนหักกระซืน เพราะว่าตอนเฮาซ้ำใหม่นะยัง เหี่ยวอยู่ได้ค่ะอันนี้หักกระผืนโตขึ้นมา ส่วนเฮาในปัจจุบันนี้พี่น้อง ต่างเก่าคลิปทำอิฐที่มาถ่ายอยู่บ่ ตอนนั้นเนาะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความมืดครึ้ม นี่แม่น้องแน่ น้องแน่ก็จักเป็นยังอยากกลายพันธุ์ละมั้ง เนี่ย ด้นๆไปแล้วก็เบิ่งดูพี่น้องใจอีหยังนี่เกิดขึ้นมานี่ มันอยากสอดนะ ต้องได้แยงออกปลูกใหม่แล้ว รู้สึกว่ามันเถาลงเนาะมันอยากแดงๆนี่ก็เบี้ยเพชรเบี้ยเพชรนี่ก็ กำลังงามเลย ทิพสีด จุลินทรีย์ใส่นะดิพี่น้อง สีใส่แล้วงามๆนี่ยังบ่ได้หายดินปลูกมาซ้ำอีก เพอแม่น้องอยู่เพิ่นหว่านและหว่านไร่นะเอาไปปลูกเลยนะมันจะเหี่ยวแบบนี้ อันนี้ก็ กกใหม่ที่ว่าปลูกบ่ทันได้เบิด ค่อยปลูกไปมื้อละน้อย <laughs> แถวนี้หันมันโหมมันก็เลยเลือกบ่อนปลูกยากพี่น้องเพราะว่ามันมีต้นดูหลาย มันมีต้นไม้หลายแถวนี้บริเวณนี้มันห่มมันก็เลยบ่ได้ปลูกมีแต่ซอกปลูกบ่อนแดด แต่ว่าทางพุ่นหาทางหญ้าบ่ทันได้เบิด และอีกอย่างมันก็มีต้นยางเนาะทางพุ่นที่ว่าสิไปปลูกโซนนั้นพู้นโซนนั้นยังกว้างอยู่ แต่ว่าต้องวางระบบน้ำดีๆทางนั้นนะ ก็เลยว่าบ่ทันได้ปลูก อันนี้ก็ มักซิดา มักซิดาตอนนี้แม่นกำลังแตกงามพี่น้อง ที่พูดใบออกเนาะ แล้วที่นี่ตามคอต่างๆนี่ กำลังปลงมาใหม่นี่ ตัวนี้ปลงใหม่ ตอนนั้นบ่ทันได้เด็ดเนาะเพราะว่า มักซิดาห้าก็เริ่มติดแล้วทิพย์ก็เลย ห้าก็เริ่มหูดใบออกบาง อาทิตย์ก่อนนี่แหละ แล้วก็รดน้ำจุลินทรีย์ใส่ตอนนี้เพิ่นกำลังแตกนี่ กำลังแตกใหม่ นี่ก็น้องแน่น้ำบกหลายเติบเพราะว่าที่เอาไปใส่ ต้นมักซิดาเอาไปรดซิดา นี่ก็ต้นมักเพชร ซืนมาแน่ถ้าแม่นแดดบ่แห้งถ้าแม่นแดดแห้งหันกา จะครึ้มเด้ ถ้าแดดแห้งๆมานะเพิ่นก็เหี่ยวอีก ปลูกหลายต้นอยู่นี่ทางนี้ก็ ซืนมาแน่แต่ว่าคันแดดแห้งแล้วเหี่ยว นี่แหละพี่น้องคันเฮาซ้ำก่อนนะมันก็สิบ่เหี่ยวนี่ตัวนี้ก็แตก มักซิดา หูดออกหมดเลยใบแต่ละต้น นี่ส่วนปัจจุบันนี่พี่น้องแป้นเนี่ย บ่คือตอนเขามาทำวิทย์โหกเพราะว่าหญ้าขึ้นหลาย นี่ก็หญ้าเริ่มมืดไปนำแน่ ดูนี่กำลังแตกตา เอาน้ำจุลินทรีย์ใส่ กับหมากเผ็ด หมากเผ็ดตัวนี้แม่นทิพย์ย้ายมาแต่หั้นเนาะ บ่ได้ซำก่อน มันก็เลยแบบเขียวเวลาปลูก ตัวนี้ก็กำลังแตกใหม่ นี่เด้ เห็นด้วยนี่ แตกใหม่ด้วยนี่พี่น้อง นี่แต่ละบ่อน นี่แต่ละบ่อน กำลังแตกใหม่ คลองตัวนี้ก็บ่ทันได้ปู เอ้ย บ่ทันได้ปูผ้ายาง ตัวนี้เฮาก็หูดหว่างบ่โดนนี่เด้ เริ่มแตกละ เริ่มแตก ตัวนั้นเริ่มแตกตา พี้ ทางพี้ แถวพี้แฮงแตกหลาย หูดแล้วก็มันแตกนี่ กำลังงามเลย นี่กำลังแตกใหม่ นี่ แตกออกมาหลายๆใบเลยนะพี่น้อง บ่ได้เป็นละใบสองใบเนาะ นี่ อันนี้ก็แตก ทิพย์ก็เบิ่งแต่คลิปเฮ็ดเกษตรนะช่วงนี้ เบิ่งในเรีลหั้นเด้พี่น้อง มีคนเอาลงหลายๆ มีแต่ไทยแล้วก็มีต่างประเทศนำแน่ อิสราเอล โอ้ ฝนมาแล้วพี่น้อง นี่ แล้วก็ทางนี้แม่นทิพย์เอามาปลูกใหม่เนาะ หมากสีดาที่ว่าเอามาจากสวนน้อยๆนั่นนะ พี้ ซ้ายนี่ สอง สาม สี่ ห้าต้น ว้าย ฝนตกแล้ว ฝนตกมาอีกแล้ว ป้า ข้าวยัง ขนเข้าบ่ทันได้แล้ว ฝนตกเลยพี่น้องช่วงนี้ หิวข้าวจังเลย สวนเฮา นี่ ฝนตกผิดยาม <laughs> ยามเกี่ยวข้าวแล้วตก ขนเข้าไว้ในเฮือนพี่น้อง เพราะว่าฝนตก บ่ทันแล้วเข้าเล้า ทางนี้มัด สมโพว่าหิวข้าวพี่น้อง ตอนนี้ 12 โมง 45 นาทีเนาะ เดี๋ยวขอโตไปหาแนวอยู่แนวกินสู่ทีมงานผัดข้าวกินก่อนนะพี่น้อง หิวข้าวอย่างแฮงเลย ตอนนี้เจ็บสะโพกบ่อนเก่าอีกพี่น้อง เจ็บสะโพกบ่อนที่เจ็บนะ บ่อนก้นกบนะ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปไส อยู่บ้าน ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี